Narichy Thailand เข้ารับรางวัล Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม สมชื่อคุณภาพคำว่ายืนหนึ่งเรื่องความฟินสำหรับ Narichy Thailand ล่าสุดเข้ารับรางวัลในงานประกาศรางวัลสุดปัง Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสาม ในสาขา Rising Star Business of Feminine Care โดยงานนี้ผู้บริหารคนเก่งอย่างคุณธัญนรี ทิพธนมนสิริเจ้าของแบรนด์ Narichy Thailand ผลิตภัณฑ์เพื่อคุณผู้หญิง ได้เดินทางมารับรางวัล ที เอช บี เอ สองพันยี่สิบสาม ด้วยตนเอง โดยภายในงานมีเหล่านักธุรกิจ เซเลบริตี้ ดาราคนดังมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
ค่ะ ชื่อหนิงนะคะ ธัญนรี ทิพย์ธนมนต์สิริค่ะ ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดาวรุ่งค่ะ ก็ขอบคุณคณะกรรมการมากๆเลยค่ะ ที่มองเห็นถึงความตั้งใจของแบรนด์ Narichy ค่ะ ที่ที่ตั้งใจทำมาในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ก็จะผลิตสินค้าดีๆต่อไปค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เป็นแบรนด์ที่ต้องการเพิ่มความมั่นใจให้กับสาวๆค่ะ สินค้าของเราจะเป็นสินค้าในในกลุ่มจุดซ่อนเร้นค่ะ ก็จะมีตัววิตามินเซรั่มนะคะ แล้วก็จะมีตัวมูสสบู่ค่ะ แล้วก็จะมีตัวเป็นสเปรย์ระงับกลิ่นค่ะ ซึ่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยเราก็ผลิตตามหลัก อย.ค่ะ แล้วก็มาตรฐานสากลด้วยค่ะ ค่ะ กระแสตอบรับต้องบอกเลยว่าปีนี้รีวิวเยอะมาก ยอดขายโตขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เราไม่คิดว่าสินค้าแนวจุดซ่อนเร้นจะมีผู้หญิงแบบรีวิวใน TikTok ให้เยอะขนาดนี้ค่ะ ก็กระแสตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ แผนปีหน้านะคะ ก็ตั้งใจที่จะผลิตสินค้าในกลุ่ม Product เดียวกันนะคะ มาเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ ตัวค่ะ แล้วก็ตั้งใจที่จะขยายตลาดไปที่ต่างประเทศค่ะอ่ามีค่ะ มีแผนเหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนิงจะมีแฟนด้วย ก็คือสินค้าทุกตัวต้องบอกก่อนเลยว่าหนิงอะใช้จริงค่ะ test จริงค่ะ ถ้าไม่ดีจริงเราจะไม่ทำแน่นอนค่ะ แล้วก็มีแผนที่จะขยับไปหมวดหมู่คุณผู้ชายเหมือนกันค่ะอ่ามีค่ะ ตัวแทนจำหน่ายก็จะมีจำหน่ายกันใน Facebook แล้วก็ทาง TikTok ค่ะ ตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายประมาณ สองร้อย คน สองร้อย คนค่ะ ที่ที่จำหน่ายทั้งแบบทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ แต่ว่าพม่าแล้วก็อ่าพม่าแล้วก็กัมพูชากำลังขยายตลาดไปค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดตามช่องทางได้นะคะ ทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ไอ จี นะคะ Narichy Thailand ค่ะ หรือว่าสามารถ add ไลน์ได้เลยค่ะ แอด แล้วก็ Narichy ค่ะ